แค่สองเพลาก็อยู่แล้วทำไมต้องอะไรกันนักกันหนา
ไอ้ที่ไอ้จี้จิกก็ไม่รู้เอ้ย
เฮ้ย หัวหักแล้ว
เออ
โอ้โหแกล้งเหรอเฮ้ย
พี่โอ้โหขับไม่มองทางกันเลย
ปากข้างบนหน่อยเดี๋ยวไป ติดสะพานนะดึงไปก่อนนั่นไง
เห็นไหมล่ะ ดินเขาพอดี เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ เห็นเขาไปไหมล่ะ
ไปไปอย่าหยุดอย่าหยุด
ไปไหมเออ
แน่นอนจริง
เฮ้ยพี่ก๊อฟใส่ดินมาป่ะ
ไปดิ ผมใส่มาเต็มกระบะพี่ไม่เห็นเหรอ
ได้ดำอย่างลง ฟ้า
ดำแล้วเดี๋ยวดำให้ดู รอคันแดงนี่แหละโอ้โหนานมากเลยอะไรก็ไม่รู้
อ้าว
โอ้โหกระชากทีไม่
โอ้โหดู
เฮ้ย
ธรรมดา
เทมั่ว
อ้าวจบเลยตอนนี้คันฟ้าไปไงแล้วงานเนี้ย <laughs> ต้องตีวงทางแก้ว
จะมีรถ
<laughs> โอ้ไม่ต้นไม่ต้น กันชนไม่ต้น
ดำ
เฮ้ยไหนมีดินด้วยเหรอวะ
ทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะ
<laughs>
มันต้องได้มีไว้ทำไม
เอ้า เดี๋ยว เดี๋ยวออก
ไปถามจริง พี่ว่ากลับกี่โมงอ่ะ ต้องมาหรือไม่พอ พี่ว่ากลับกี่โมง ไม่5 โมงเลยอ่ะ6 โมงกว่านะ แล้วกว่า6 โมงแล้วกันพร้อมกันเริ่มพร้อมกันเลย ใช่ป่ะ
6 โมง
เออ
ขึ้นแล้วก็ดำข้างๆอ่ะ
ไหนด้านไหน
โอ้ยจะขึ้นไหวไหมเนี่ย
ลำนี่เหรอ
เนี่ยขึ้นแล้วก็ดำข้างๆเนี่ย ไอ้กองเนี้ยมันสูงอ่ะ งั้นก็ถอยตรงนู้นมา
ไปดิครับ
ทำไมฝาท้ายมันไม่ค่อยเปิดวะชาติ
มันไอ้นั่นน่ะไอ้ตัว เอาก็เปิดเลยนะพี่
อ๋อดินมันยัน ดินมันยัน
อ๋อดิน
ใช่ครับ เพราะมันเป็นตัวเกี่ยวล็อกไงพอมันยันปุ๊บมันก็ชนกับตัวล็อก ตัวล็อกมันเปิดแต่ว่าดินมันยันอยู่ มันกด
ต้องคอยเกี่ยวออกนะ
ต้องไม่เอาดินใส่ข้างหลังให้มันยันเยอะ
เนี่ย
ไปดิพี่ต้อมนำไปหน่อยดิ
ไหนเนี่ยนู่นล่ะเราดินนู่นล่ะ
นะลงพี่ต้อมนี่ ลงนี่ตรงไปแล้ววนเข้าหัวไปนู้นแล้วขึ้นทางนี้
ลงตัวนี้ใช่ป่ะ
อย่างเงี้ยขึ้นทางนี้แล้วมานี่
ทีนะ
ถอยหลังไปเลยไป
ถอยหลังไปไหน
ได้ทางนี้ทางนี้ชันกว่าทางนู้นเลยนะ พี่เบิ้มดัน ฝาดันไง
ป่าได้
สองเผาก็ไม่ต้องไปตั้งหกเผาสามเผา
เฮ้ย ยกขึ้นลงได้ป่ะชาติ
ได้ครับ
เกินไปไหมอ่ะ รถยกยกขึ้นแบบ
แหม แน่นอน
ข้างบนก็เอาลงได้หมดครับวินก็มี
มีเชือกสลิง
ครับ วินก็มีวินก็ได้แต่ล้อหลังรู้สึกว่ามันจะล็อกยังไงผมลากรถไม่ไป
เอา
ไม่ล้อหลังอะมันไม่ค่อยวิ่ง
เอาให้ร้อนเอาให้ร้อน
พี่เบิ้มอย่าขวางผมดิ
ไม่ต้องบีบเขาไม่สนหรอกเอาให้ร้อน
ขวางเหรอขวาง
คันนี้ไม่ร้อนอย่าลาก คว่ำคว่ำคว่ำ เห็นแล้วลูกอายเขากำลังถ่ายวิดีโออยู่
ดูไม่เห็นเลย
ว้า น่ารักจังโอ้ดูสิโดนแดด เอาแวบๆ
สีโดนแดด
เป็นไงล่ะเอ้ย
เออ
โอ้ ไปไหนอ่ะ
ผมมาไม่ได้นี่หว่า ผมต้องไปอ้อมนู่นเลยดิ
ได้ ผมไปเบิ้มติดสะพาน พี่ว่าทำได้
ถอยหลังไปเท
โอ้พี่ถ้าเดินหน้าก็ลำบากแล้วถอยหลังเลยเหรอ
อ๋อ
วิ่งยาก ต้องเดินหน้าไปเท
โอ้วิ่งนิ่มๆเลย เออเดี๋ยว เออ
เฮ้ย เหยียบหักหักหัก
ครับ
เก็บหน่อย เขี่ยไปหน่อยซะ
ฮะ
ไอเนี่ย
อะไรครับ
ไม่ใช่เนี่ยสายอะ
อ๋อ
เดี๋ยวเหยียบหักกัน
นี่ ผมว่าจะเหยียบรีโมทแล้วแหละดูขนาดแล้วเนี่ย
อ่ะพี่ต้นหักซ้ายไปหน่อย
อ้าว ตายแล้ว ดัมล็อกตัวเอง
เออ เหนื่อยใจจริง
ขึ้นแล้วเว้ยขา
นี่พี่มันยังไม่หมด ขาเอ้ย
ไงครับพังแล้วอ่ะ
ขานะ
ฮะ
อะไรพัง
บอกแล้ว
เปิดปิด